จืด หม้อเนี่ยมีทุกอย่างยกเป็นความอร่อย
สมหญิงเขาต้องหมุนไอ้ไปซ้ายก่อนอ่ะหนึ่งสองสามเอออ่ะเออแล้วก็หมุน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 ก่อน
โอ้ยพี่ตุ๊กตาเธอเนี่ยหาเรื่องเยอะจริงๆค่ะฉันเหนื่อยก็ซ้ายก็ซ้ายก็ขาขวาขาขวาแล้วก็ทำไมมันเงี้ยไม่ได้อ่ะยังแม่
สมหญิง มาเอาตีนไก่ไปใส่หม้อให้แม่เนี่ย
มาหยุดเต้นก่อนเร็วๆมาช่วยแม่ก่อนเร็วๆเนี่ยเต้นหลายรอบแล้วก็ไม่เสร็จสักที
ฉันไม่เคยมีเวลาส่งตัวเลยนะในล่าบ้านหลังนี้นะ สวัสดีจ้าแม่ยัง
ตีนไก่
ดินไกลไปใส่
มาใส่หม้อต้มเส้นนะพี่ตุ๊กตาของโปรดเพิ่นน่ะ
เอ้าวันนี้จะเฮ็ดอย่างแม่
ต้มเส้นไง
ต้มเส้นโอ้ย
แม่น
เมนูของฉันเมนูฉันแม่ทำให้ฉันบริเกี่ยวกับเธอ
แม่อันเนี้ยทำให้ใคร
ทำให้พี่ตุ๊กตา
ทำให้ อะไรนะ
ทำให้พี่ตุ๊กตาของโปรด
เพราะฉะนั้นให้ครอบแอลเอาไปทำเองค่ะจะไปเรียกฉันทำไม
เนาะ
เอายัง
ว่าสมหญิงไม่อยากบอก
แม่บอกว่าจะทำให้เขาไม่ใช่เหรอ
สมหญิงนั่น
โอ้ยคงแซวเนาะ
ไป
พูดน่ะน่ะเออน่ะนั่น
โอ้คือหอนแท้นะนี่นะ
นั่นแหละข้าแต่เต้นอยู่บ่รู้บ่ซอยแม่
โอ้ยน้ำมันลงเอาซะโอ้ย
เอออย่าให้น้ำในกระมังลงสม
มันนัก
น้ำบลุงโอ้ยแม่คือหอมแท้อีแม่อยากจะทำเมนูเนี้ยทำไมไม่บอกสมหญิงเด้อคอยก็ชอบเด้
หญิง
แม่บ่ฮู้
ถ้าเธอฮูแล้วเธอสิแฮอยู่บ่
เป็นอยู่
ของกับข้าแต่เต้นไว้เนาะ
ไปเต้นต่อได้ไหมเนาะ
ย่าง
อะไร
เอาเส้นไปแช่น้ำล้างเส้น
เส้นยัง ไม่ได้เห็นหรอ
บ่ถ้า
สมหญิงอะบอกซาซาฟังบ่รู้เรื่องเจะคล้าของนี่เบาเร็วป่านเจะคล้าของเป็นคนไทยแม่ก็แค่ต้มน้ำ
บอกว่า เจ้าจะให้ฉันไปเฮ็ดหยัง
เอาเส้นมาล้าง
เอาเส้นมาล่าง ได้จ้ะอีแม่
เดี๋ยวค่อยเต้นเดี๋ยวค่อยเต้นเดี๋ยวค่อยเต้น
ได้ เดี๋ยวค่อยเต้น
เดี๋ยวมาก่อนเอา
อีพ่อ งามบ่มือนี่
โอ้งามอยู่
งามบ่
งามงามงามโพด
งามหลายบ่
งามโพดงามโพด
ขอบคุณหลายๆ
เออไปเอาต่อไปต่อ
ที่ไหน
นั่นละเออ
โอ้ย
เออ
โอ้อีแม่ น้ำลงแล้ว
<laughs> น้ำล้นถังสมหญิง
อีแม่
สมหญิง
อีแม่ อีแม่
โอ้ย นั่นไปปิดไปปิดไปปิด ปิดปิดปิดโอ้ยน้ำล้น โอ้ยน้ำล้นเลยสมหญิงเอ้ย
เดี๋ยวมีผู้ชายเก๋ๆบอกว่าถ้าแผ่นดินไหวอย่าไปอยู่อีสานอ่ะอีสานไม่มีน้ำอ่ะอีสานแห้งแล้งแห้งแล้งตรงไหนดูดิอันนี้บ้านสมหญิงเด้อเบิ่ง
อืม
น้ำล้นตลอดเลยอะค่ะน้ำที่อีสานโคตรเยอะค่ะเหลือเฟือจะน้ำอะไรก็บอกมาที่อื่นก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าที่อีสานนะไม่เคยแห้งแล้งเลยสมหญิงไม่เคยขาดน้ำจ้า
เออ มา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 แช่เส้น โอ้ย
แน่มีคนบอกว่าอย่าไปอยู่อีสานน่ะเดี๋ยวน้ำอ่ะ ฟังบอกว่าถ้าไปอยู่อีสานอ่ะอีสานไม่มีน้ำอีสานมันแห้งแล้งไงแม่เชื่อบอ
สมหญิง สมหญิงเหม็นหูแม่ไหม
มะแรง
อืม
อีแม่ แช่น้ำโดนบ่ อีแม่ อีแม่ พี่ตุ๊กตาบอกว่าเส้นที่เราว่าใช้มาต้มเส้นกับเส้นยำวุ้นเส้นคนละอย่างมันคนละเส้น
คนละอย่าง
ทำไม
เส้นยำนะมันจะเละ
อ๋อ คอยบ่เชื่อลูกสาวเจ้าหัน
เป็นยัง
รู้ไหมทำไม
ยัง
ลูกสาวเจ้าหันมักขี้ตัวคอยแน่
แมนบอ
เจ้าหูบ่ แม่ตกลงอันนี้ให้ขายดู
ให้พี่ตุ๊กตานะของโปรดพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตาชอบกิน
อืม ใช่ฉันชอบมากอยู่กรุงเทพไม่มีฉันจะรอให้แม่ทำให้กินแม่เลยทำให้ฉัน <laughs> เอา
เอ้าเจ้ายังไปยัง
<laughs> ฉะนั้นเอาอีกแล้ว
ไปยัง
เป็นอย่างเอา เอา
เสียใจ
เอาตาแดง
เอ้า
เป็นเอา เป็นอย่างสมหญิงอะเป็นอย่างอะ
บอกแม่ดูแกพี่ตุ๊กตาบอก
เออเออเฮ็ดให้หมอนี่เฮ็ดให้สมหญิงสัน
ฮะ หมอนี่ให้แบบสมหญิงเลย
จริงเหรอแม่
เออ
แมนกินแซ่บ
ขอบคุณหลายๆเนาะ
อืม
ๆอุ้ย
ขากะยาว
ลูกสาวลูกไผ่ผู้ใดเนาะใจหน่อยเดี๋ยวเนาะ
เออต่อไปทำอะไรให้ยายทาทำให้เธอไม่ต้องทำให้ฉัน
จ้ะทำให้ข่อยนะ โบต้องให้โบต้องให้หมันเนาะ
อืม
ได้สมหญิงละบาด
อีนี่ดิ
อืม
โอ้ย
นี่ไง
แม่บ่ฮู้นะ
โบต้องตอนนี้ฮูแล้วเนาะ
ตอนนี้ฮู้แล้ว
ถ้าเธอฮูแล้วเธอสิให้อยู่บ่
เฮ็ดโยเฮ็ดโย
<laughs> โอ้เดือดแล้ว
แม่ได้ดูอ่ะ
ยังเลยยังบ่แตกเลยนะ
อ๋อยังไปแตกโอ้ได้จ้ะ
อ
ปิดืฝาไปก่อน
ม เออ
ปอกกระเทียม เทียมไปปอกเกี่ยวไปปอกแล้วก็ซับซับซับไปเกี่ยวให้มันหอมหอม
เอาไป
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวเหรอ
อืม
อยากรู้จริงๆอ่ะมีเมนูอะไรบ้างที่ทำให้ฉันแต่ว่าไม่ต้องใช้ฉันคอยก็เมื่อยนะ
ปอกกระเทียมซื่อๆก็ได้ ไม่ได้ทำให้ว่าเป็นชื่อของตัวเองตัวเองก็เสียใจ
เสียใจอะไร
ก็เมื่อกี้ไงจะร้องไห้
ไม่แค่บิ้วอารมณ์ซื่อๆ <laughs> ที่อีแม่บอกว่าหม้อตัวเนี้ยเป็นของสมหญิงแมนบอ
แม่น
คนอื่นเนี่ยไม่มีส่วนร่วมใช่ไหมคะคนอื่นเนี่ยห้ามกินใช่ไหมคะ
จิตอยู่
กินผู้เดียวเมิดบ่
กินผู้เดียวเบิร์ด
อย่ามาเบา
บ่
เบิร์ด
หมอใหญ่เด้อ ขอกินน้ำแหน่
อีแม่กินได้อีพ่อกินได้แต่อีตุกตากินไม่ได้
สมหญิงว่าบ่ม่วน
บ่มวนอีหยัง
นี่เรียกว่าอี
ไม่ อย่าคิดแบบนั้นโนเมนเนาะไม่เกี่ยวเลยดูปากฉัน
เงียบ
อีแม่ เงียบกิ๊บ ในภาษาอีสานนะเธอไม่ฮู้เรื่องหรอกเนี่ยภาษาอีสานอ่ะอีไม่ใช่บอกว่าคำพูดที่ไม่ดีไม่ใช่
พ่อกับ
อีพ่ออีแม่อีนั่นอีตุกตา
สมหญิง
อย่าคิดหลายอย่าคิดหลาย
เดี๋ยวฉันก็จะเรียกเธอว่าอีสมหญิง
ลา ลา ไม่เป็นไร
อย่าเสียใจแล้วกัน
กัดคอมึง
แม่ว่าบ่ม่วนอีกแล้ว
ร้องบ่ม่วน
คอเป็นคนเริ่มเข้าใจว่า แม่ตอนที่ท้องตุกตาแม่คิดยัง
กินข้าว
กินข้าวงอ
แล้วฉันอยากถามแม่เธอบ้างว่าตอนแม่เธอท้องเธอกินอะไร
ว่า น้ำผึ้งเพราะว่าฉันหวานไง
ถามใครว่าหวาน
ทุกคนบอกว่าโอ้เขาหวานแค่เนาะเนาะแม่เนาะ ตานี่แหละลูกสาวเจ้าหันเป็นคนที่ว่าบ่มอนแท้ก็ได้ปะ
ตั้งแต่ฉันเนี่ยตั้งในคลิปวิดีโอไม่มีคำไหนที่ฉันพูดไม่เพราะ
ตุกตาอย่ามาเยอะอย่าเวอร์อีแม่ เอาไปใส่
มันหายากมากคนที่สวยคนที่น่ารักผิวดีหน้าตาดีก็ทำกับข้าวเก่งเนี่ยมันหาไม่ง่ายนะ
ตำ
จริงๆอันนี้บ่ได้หย่องเด้
เขิน
เขิน
ค่ะ อีแม่ถามหน่อยเวลาที่คอยอ่ะกับกรุงเทพเจ้าคิดฮอตบอ
คิดฮอดอยู่ สวยพ่อ
คน นะ
อุ้ยไฟไว้ก็สวยเลยเนาะ เอาละละต่ำ
แหงบอกแหงมักย่อง
เออ มัน
บอดี้มันให้อะค่ะ ขาก็ยาว
โอ้เหลืองละสมหญิงอะ
เรื่องแล้วหน้าฉันนี่แหละเรื่องแล้วอ่ะ
นั่น
ใส่เพื่อใครค่อยมัน
มันยังบอกกรอบเลยแม่เอ้ย
โอ้ยทำนั่นละนะ จะลงมา
โอ้ยเอวสูงแต่เนาะสมหญิงใส่ยังหัน
ชิวดำสีมันเจิดไป
โอ้ยสมหญิงก็อยากปรุงเอง
ปรุงรสใส่อีก
น้ำตาลกรวด
ไม่รอเรืออีกน้ำตาลกรวด
น้ำตาลกรวด
น้ำตายเจ้าเลย
รสดี
มันไม่นัวเลยเนาะ
รู้สึกว่ามันน้อยไป
ชิมดูชิมดู
ชิมดู
ชิมเบิ้ง
แซ่บแซ่บปะ โอ้ย เป็นไหน
จืด ในหม้อเนี่ยมีทุกอย่างยกเว้นความอร่อย
ไม่ได้อะไรที่แซ่บ
ชิมอีกรอบนึง เป็นไง
ได้
ได้ยัง
แล้วก็รสดีใส่อีก
ได้
ได้อะไร
มาแม่ชิม
ได้เวลาไปผัดกะเพราแล้ว
เออแซ่บปะนี่ละนัวแล้ว confirm กินได้
ทำขายได้
ทำขายได้ แล้ว
แซ่บแล้วเอาไปเลยเนาะ
มาเล ย <laughs> เอ้ย คุณน่ะ
ยังแซ่บ
จ้ะน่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 ะ
มาแล้ว
ต้มเส้น
ต้มเส้นของเรา
ของฉัน
กูใช่หายดิเบิ่งดูมันเป็นจังไหนบูมา4-5 รอบแล้วทุกคน
แซ่บอยู่กรุงเทพก็ไม่มีขายวะ อยากกินก็ต้องกินที่บ้านเรา
หอมมากดูดิ
แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่ตีนไก่ยั่วๆจ้า
มันรสชาติมันต้มยำด้วยนะรสชาติต้มยำโอ้โห
พริกป่นที่มันเป็นพริกขั่วใช่
ชอบ โอ้ยอีแม่มันก็แซ่บแท้ แซ่บ บะเข้มพอดีแซ่บ เตงไก่ดูมึง
มันหนัก อันนี้คือบ่ข้นถ้วยก่อนพริกมันจะได้กระจาย ตีนไก่เปื่อยไหมสมหญิง
เปื่อยมากชอบ ฉันไม่เข้าใจจริงๆอ่ะทำไมอาหารอีสานนะไม่ได้ของอร่อยแหละไม่ได้ของแซ่บเนาะติดใจเลยอ่ะครั้งเดียวติดใจแล้วนะเธอไม่รู้ทำไม
ของอีสานของดี
ของดีเนาะมันก็แซ่บเนาะ อิ่มแล้ว <laughs> ตีนไก่อีกแล้ว เอาตีนไก่หมดแล้ว ขออนุญาตไปเติมก่อนนะ
เอาอีกเหรอ
ไปเติมแป๊บนึงนะคะ
เอาอีกเหรอ
เอาอีกจ้ะเดี๋ยวมานะ
โอเค